และนี่คือ 7 อาชีพที่เหมาะสมกับชาว ราศีตุลที่จะเติมเต็มความฝันให้คุณมีความสำเร็จและทำให้คุณเป็นตำนาน ชาวราศีตุลเกิดธาตุลมนิสัยของชาวราศีตุลเนี่ยนะครับ ดาวพระศุกร์ควบคุมความเป็นไปด้วยก็จะรักความยุติธรรมรักความสงบรักความสวยงามรักการสมาคมใจเย็นใจดีบางครั้งก็ตัดสินใจลังเลบ้างนะฮะแล้วก็ชอบเอาใจคนอื่นด้วยด้วยนิสัยความสามารถและความมุ่งมั่นที่เปี่ยมล้นชาวราศีตุลจึงเหมาะกับอาชีพพิเศษเหล่านี้เป็นพิเศษมาก 1. นะฮะทนายความด้วยความรักความยุติธรรมรักความสงบใจเย็นใจดีและความสามารถในการสื่อสารชาวราศีตุลมักประสบความสำเร็จในสายงานกฎหมาย นะครับ สามารถที่จะต่อสู้คดีและสร้างความยุติธรรมให้กับผู้คนได้อย่างมีประสิทธิภาพอาชีพทนายความก็เช่นทนายความผู้พิพากษาอัยการอย่างเงี้ยที่ปรึกษากฎหมายนิติกรอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรม ตำรวจนี่ก็พอได้ทหารนี่ก็พอได้ความยุติธรรมอะนะ 2นะครับนักการทูตนะครับ ด้วยความรักสงบใจเด่นใจดีและความสามารถในการสื่อสารชาวราศีตุลมักประสบความสำเร็จในสายการทูตสร้างความสัมพันธ์เจรจาต่อรองและสร้างสันติภาพระหว่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักการทูตกงสุลนักวิเคราะห์นโยบายต่างประเทศผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเจ้าหน้าที่องค์กรระหว่างประเทศงานนำเข้าส่งออกหรือเกี่ยวกับต่างประเทศทุกประเทศประเภทเลย สื่อสัมพันธ์เนี่ยนะครับ 3. นักออกแบบ ด้วยความรักสวยรักงามและความมีรสนิยมชาวราศีตุลสามารถที่จะออกแบบงานกราฟิกตกแต่งภายในผลิตภัณฑ์หรืออื่นๆได้อย่างสวยงาม น่าสนใจนะอาชีพหนึ่ง คือด้านการออกแบบก็เป็นนักออกแบบกราฟิกตกแต่งภายในนักออกแบบแฟชั่นเว็บไซต์สถาปนิก สามารถอาชีพต่อมาอาชีพศิลปินนะ ด้วยความรักสวยรักงามและความคิดสร้างสรรค์ราศีตุลมักสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานและการวาดภาพปั้นรูปแกะสลักหรืออื่นๆได้อย่างสวยงามน่าสนใจหากคุณไปเรียนรู้พัฒนาก็จะสร้างความประทับใจให้กับผู้คนได้ ตัวอย่าง จิตรกรประติมากรรมนักดนตรีนักร้องนักแสดงนักเขียน 5. อาชีพนักสมาคมสามารถที่จะ ด้วยความรักการสมาคมเนี่ย ก็จะใจเย็นใจดีและความสามารถในการสื่อสารราศีตุลจะประสบความสำเร็จในสายงานการสมาคม การสร้างความสัมพันธ์การประสานงานและการจัดการกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ งานด้านการต้อนรับการขายบริการ งานฝ่ายทรัพยากรบุคคลผู้จัดงานอีเวนต์ต่างๆ 6 นักธุรกิจ ด้วยความรักความยุติธรรมรักความสงบสามารถ สื่อสารสูงชาวราศีตุลจะประสบความสำเร็จในสายงานธุรกิจ สามารถสร้างความสัมพันธ์เจรจาต่อรองและบริหารจัดการธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นเจ้าของธุรกิจผู้จัดการหัวหน้าแผนกได้ ราศีตุลเหมาะกับอาชีพจิตวิทยาด้วยนะอาชีพที่ 7 ด้วยความรักความยุติธรรมและความสามารถในการรับฟัง ราศีตุลเนี่ยนะครับมีความสามารถในการให้คำปรึกษาช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาทางจิตใจเยียวยาฟื้นฟูและสร้างความเข้มแข็งให้กับจิตใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเช่นนักจิตวิทยาคลินิกนักจิตวิทยาโรงเรียนนักจิตวิทยาเด็กนักจิตวิทยากระดุมความสัมพันธ์นัก กระตุ้นความสัมพันธ์นะนักจิตวิทยากีฬาองค์กรก็ว่ากันไปนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย7อาชีพที่กล่าวมาเนี่ยมันก็ยังมีอาชีพอื่นๆอีกมากมายที่เหมาะกับชาวราศีตุลขึ้นอยู่กับความสนใจความสามารถและประสบการณ์ของแต่ละบุคคลและที่สำคัญคือพื้นฐานของดวงชะตาว่าต้องสโลกหรือไม่จากวันเดือนปีเวลาตกฟากโดยตรงก็ต้องหาโหรหานักโหราศาสตร์เช็คเอาโดยการดูในพื้นดวงชะตา แต่ผมก็ท่านใดอยากจะดูอยากจะเช็คดวงเนี่ยผมก็แนะนำลูกศิษย์ก็แล้วกันนะ เนี่ยลูกศิษย์เนี่ยเขาจะดูดวงให้เนี่ยแบบส่งเป็นไฟล์เสียงแบบนี้ คนนี้ได้ไฟล์เสียงเขาแล้วเขาบอกตรงกับชีวิตมากขอบคุณครับเนี่ย คนนี้เขาบอกพื้นดวงแม่นมากค่ะเนี่ยคนนี้ได้คลิปแล้วเขาบอกขอบพระคุณมากๆค่ะทำนายตรงมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ไปดูเอานี่เขาส่งไฟล์เสียงให้ทางไลน์นะดูจากวิชาโหราศาสตร์เฉพาะดวงเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่อยากจะได้วัตถุมงคลนะครับราศีตุลนะในช่วงนี้ดาวพฤหัสก็เป็นจุดมรณะใหญ่ๆตัดสินใจอะไรต่างๆอย่าต้องแบบค่อยๆประคับประคองปีหน้าดวงคุณจะดีกว่านี้นะครับผมแนะนำนะเอาไว้หนุนดวงเสริมดวงนะนี่เป็นพญาเสือนั่งสะสมบารมีนะครับอันนี้เป็นเครื่องรางโบราณเป็นตัวแทนการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพญาเสือ เป็นอากัปกิริยาในการนั่งสะสมบารมีของพญาเสือนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมียันเถาะรันโตเป็นมหายันโบราณที่แปลว่าธรรมะ ด้านหลังเนี่ยนะครับมียันนะนะครับมาจากนะโมพุทธายะแปลว่าพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ที่ลงมาตรัสรู้ในภัทรกัปนี้ ดังนั้นแล้วยันที่อยู่ในข้างตัวที่สลักอยู่ตรงนี้นี่ขลังมากอันนี้ปลุกเสกในตำราโบราณนะครับแล้วก็ใช้พิธีกรรมโบราณนะฮะแล้วก็ใช้ตำแหน่งดวงดาวที่ดีบนท้องฟ้าเพื่อหาฤกษ์ในการเคลื่อนที่ของดวงดาวในการปลุกเสกเพื่อให้เครื่องรางที่เราสร้างมีความขลังบางคนได้ไปก็ได้โปรโมทเป็นได้ขั้นได้ตำแหน่งบางคนก็ถูกหวยเป็นเฉียดล้าน เป็นล้านทำธุรกิจดีลงานอะไรต่างๆสำเร็จอันนี้เสริมดวงทุกด้านนะเนี่ยอย่างคนนี้เขาไลน์มาบอก สวัสดีค่ะบูชาพญาเสือกับอาจารย์ไป3เดือนตอนนี้ขายดีมากได้ยอดขายจากเดือนละหมื่นกลายเป็นเดือนละแสนปังมากๆนะฮะสอบถามเพิ่มเติมมีเคล็ดลับบูชาไหมคะอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นประสบการณ์นะ ท่านใดอยากจะได้ก็ลิงก์ไลน์แอดนะครับ สำหรับท่านใดนะที่มีปัญหาใบหน้าหมองคล้ำเขาเรียกว่าไม่คือเวลาใบหน้าหมองคล้ำเนี่ยมันจะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามา คำว่าหมองคล้ำเนี่ยนะครับแต่ละคนแตกต่างกันไป นะฮะ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์อุณาโลมนะ เป็น skin เป็น Organic Skin Essence Face Cream เป็นครีมบำรุงผิวหน้านะครับ นะตัวนี้เนี่ยนะครับมีอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะครับที่จะเผยผิวใหม่แบบมีออร่าในแบบฉบับของคุณไม่ได้ขาวซีดไม่ได้ขาวแบบเกินตัวมันจะผิดนรลักษณ์ตัวนี้เนี่ยพอบำรุงผิวหน้าแล้วเนี่ยผิวหน้ามันจะดูผ่องนะครับ ทำให้เราเนี่ยจะดึงดูดใบหน้าเนี่ยเป็นส่วนที่มงคลมากแต่โบราณเวลาเขาจะเอาอะไรแต้มบนหน้ามันต้องเป็นของมงคลนะครับ นะก็ตัวนี้เนี่ยมันมีสารสกัดจากว่านสมุนไพรไทยถึง5ตัวที่เป็นว่านมงคลที่เชื่อว่าจะดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดความเจริญดึงดูดความรักเพิ่มเสน่หาเช่นว่านสาวหลงอย่างเงี้ยนะฮะเป็นชื่อว่าว่านสาวหลงเนี่ยจะเสริมความรักเสริมเสน่ห์เสริมเมตตาเสริมค้าขายว่านนางคำอย่างเงี้ยดึงดูดโชคลาภดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตว่านทองพันช่างดึงดูดเงินดึงดูดทองนะครับอยู่ในนี้เวลาเราแต้มหน้าก็จะมีแต่ความมงคลมีแต่สิริมงคลเข้ามานี่เป็นความเชื่อ แต่มันแฝงทั้งความเชื่อจากธรรมชาติและ ความงามจากธรรมชาติด้วยนะฮะในพงศาวดารนะฮะกษัตริย์บางพระองค์เนี่ยพกไพลติดตัวเป็นว่านไพรเพื่อกันภัยขณะออกรบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจอันนี้ก็มีว่านไพรแต่ว่านไพรมีคุณสมบัติทางความงามด้วยป้องกันสิว นะครับหรือแบบทำให้สิวคุณลดลงหน้าอักเสบอย่างเงี้ยนะฮะก็จะลดลงนะครับรอยสิวอย่างเงี้ย ว่านหางจระเข้อย่างเงี้ยก็ปกป้องคุณจากสิ่งไม่ดีใบหน้าคุณก็จะชุ่มชื้นนะครับ นะว่าน นางคำอย่างเงี้ยก็ฝ้ากระจุดด่างดำนะฮะก็ลองเป็นเวลาเราใช้แล้วหน้าเราผ่องขึ้นเนี่ยมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเขาเรียกว่าจะมีราศีมากขึ้นนะคำว่าราศีเนี่ย นะครับ นะก็จะทำให้มีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะฮะอันนี้ใช้อย่างประจำอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณแล้วคุณก็จะได้ชีวิตใหม่พอหน้ามันผ่องขึ้นตามสภาพผิวนะครับเขาเรียกว่านรลักษณ์มันเข้ากันหน้าเราเนี่ยนะครับนรลักษณ์มันจะดีขึ้นนะครับไม่ได้ขาวแบบจนมีสารเคมีกัดอ่ะอันนี้คือบำรุงอ่ะเป็นลักษณะฟื้นฟูบำรุงและป้องกันผิวจากมลภาวะมีทั้งผลไม้มงคลเช่นเซียนะครับเป็นผลไม้มงคล แล้วก็กุหลาบมอสตาแล้วก็อะโวคาโดนะครับก็จะเสริมความรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ให้กับชีวิตด้วยนะครับเวลาคุณแต้มบนใบหน้าเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบรนด์อุณาโลมนะคำว่าอุณาโลมคือเป็นยันมงคลสูงสุดที่มักปรากฏบนกลางหน้าผากพระพุทธรูปโบราณในยุคทวารวดีก็คือยุคโบราณนะฮะก็คือเป็นยุคเก่าแก่ก็ จะทำให้เราเนี่ย มีความมงคลเข้าไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตนะตามระดับของวาสนานะครับได้ง่ายนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเหมือนกับมีของมงคลมีเครื่องรางติดตัวมียันติดตัวนะฮะมีครีมตัวนี้อันนี้เปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับท่านนะท่านใดอยากได้ครีมนะฮะแล้วก็ประสานความเชื่อเข้าไปตรงนี้นะครับ นะก็ลิงก์ไลน์แอดนะบางคนใช้ไปเนี่ยเขาบอกว่าเนื้อครีมนุ่มซึมไวแห้งไว บางคนเนี่ยเขาซื้อไปให้แม่เขาก็มี เนื้อครีมนุ่มมากเกลี่ยง่ายซึมไวหอมสมุนไพรเนี่ยคนนี้บอกสิวยุบแห้งเร็วหอมสมุนไพรไม่เหนียวเหนอะหนะ คนนี้เขาซื้อไปให้แม่เขาแม่เขาพิมพ์มาบอกว่าแม่ใช้ครีมทา เนี่ยติ่งเนื้อใบหน้าและใต้กระใต้คิ้วมันค่อยๆเล็กลงเหมือนมันยุบนะฮะพวกกระพวกอะไรเงี้ยอาจจะยุบลงนะครับมีสารสกัดจากว่านนางคำตัวนี้ก็จะช่วยพวกนี้ด้วยนะพวกฝ้าพวกกระแต่ค่อยๆใช้อย่างต่อเนื่องนะจะค่อยๆเลือนลางนะครับนะก็ท่านใดสนใจลิงก์ไลน์แอดนะฮะลิงก์หน้าช่อง TikTok สวัสดีครับ